สวัสดีครับ ผมวจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฝากเหรียญคริปโตกินดอกเบี้ยกันนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ขายของนานหลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็อยู่บ้านเฉยๆ ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เลยมาเทรดเหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็มีหลายเหรียญนะครับที่ผมซื้อแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีอนาคตนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับ ซื้อมาก็เอามาฝากกินดอกเบี้ยนะครับ เอาไว้เก็งกำไร อีกสักประมาณ2เดือนหรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นปีเลยก็ได้นะครับ ถ้าผมไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ผมก็จะฝากเอาไว้ก่อนแล้วก็กินดอกเบี้ย เพราะว่ามันมีอัตราดอกเบี้ยที่น่าสนใจมากนะครับ บางเหรียญมีอัตราดอกเบี้ยถึง 100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาฝากตัวเนี้ยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วผมซื้อเหรียญตัวไหนเก็บไว้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาครับก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปใน แอปเทรด Binance นะครับ ผมมีหลายตัวนะครับ มี Bitkub ก็มีนะครับ แล้วก็ Zipmex Satang Pro แล้วก็ Binance นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาฝากใน Binance นะครับ ตัวนี้มันน่าสนใจมากนะครับ มันมีตัวให้เราเล่นเยอะเลย ตัวนี้เป็นเหรียญในรายการโปรดของผมนะครับ มี BTC Ethereum 2 ตัวนี้ 2 ตัวแรกเนี่ยคือ อยากจะได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อ เพราะว่ามันใช้ทุนสูงอยู่ แล้ว ผมก็มาซื้อไอ้พวกที่มันมีราคาถูกๆนะครับ มันจะได้เหรียญที่เยอะกว่านะครับ ก็อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ เหรียญที่เราจะฝากเป็นเหรียญ ตัวนี้นะครับ AXS นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 4,500 กว่าๆนะครับ 137 ดอลลาร์นะครับ ก็ 137 USDT นะครับ ก็ USDT มันอิงจากเหรียญดอลลาร์นะครับ ก็ 1 USDT เท่ากับ 1 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ผมเข้าซื้อตอน 3,900 นิดๆนะครับ ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมาที่ มันเคยพุ่งขึ้นไปที่ 148 นะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วเหลือ 137 นะครับ ผมซื้อไว้เหรียญครึ่งนะครับ 1.5 เหรียญ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูในกระเป๋ากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรายการที่ผมได้ฝากเอาไว้นะครับ มีหลายเหรียญเลย มี ADA นะครับ ผมเอาฝากไว้ ตัวนี้เป็นดอกเบี้ยยืดหยุ่นนะครับ คือตัวเนี้ยที่มันยืดหยุ่นผมจะฝากถอนเอาออกไปขายตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ได้ดอกเบี้ย 0.48% ต่อปีนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญเค้กนะครับ อันนี้ฝากแบบยืดหยุ่นเหมือนกันแต่ว่าจะได้เยอะนะครับ ตัวนี้ได้ 5% ต่อปี คือเอาออกไปขายตอนไหนก็ได้ ที่เหรียญมีราคาขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นด็อกนะครับ ด็อกคอย ตัวนี้ผมติดดอยอยู่ประมาณ 9 บาทกว่าๆนะครับ <laughs> 9 บาทกว่าๆ ผมก็ไม่ถึงกับดอยมากนะครับ ก็ยังถือว่าดอยอยู่ เพราะว่า ผมว่านะ ถ้าเข้าตอน 8 บาท ประมาณ 8 บาท 70 80 สตางค์เนี่ย ผมว่าถือว่าโอเคนะครับ ทำกำไรได้ ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ TRX นะครับ ตัวนี้เป็นเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ ตัวนี้ ที่ผมเอามาฝากแบบยืดหยุ่นเอาไว้ อ่ะ นอกเรื่องกันไปเยอะนะครับ นี่เลย เหรียญนี้เลยนะครับ ตัวนี้ AXS นะครับ เป็นเหรียญเกมหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ Axie Infinity ผมไม่ได้ซื้อเกมเข้ามาเล่นนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าเหรียญของเขาเนี่ยมันน่าจะไปต่อได้นะครับ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้ ก็ตัวนี้ผมฝากไว้น่าจะ กี่เดือนเนี่ย 2 เดือนนะครับ 60 วัน 60 วัน ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 123.36% นะครับ ต่อ 1 ปีนะครับ อันนี้ระยะเวลาในการฝาก 60 วันนะครับ อันนี้ถ้าเราจะถอนคืนก็กดตัวนี้ได้เลย จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับ เขาถึงจะโอนเหรียญกลับมาให้ แต่ว่าถ้าเราฝาก 60 วัน แต่เราถอนก่อนกำหนดเนี่ย ตัวดอกเบี้ยที่เราเคยได้เขาจะหักคืนนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ตอนนี้ผมซื้อตัวนี้นะ ผมซื้อไว้ 1.5 เหรียญนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ตัวนี้ผมฝากไว้ 1 เหรียญกว่าๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 4.9 นะครับ รวมแล้วก็ 1.5 เหรียญ ตัวนี้ที่ผมซื้อไว้นะครับ แล้วที่ผมจะมาฝากเพิ่ม นะครับ ที่ผมจะมาฝากเพิ่ม หน้าฝาก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูหน้าฝากเลยแล้วกันนะครับ ผมกด ตัวนี้นะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสะกดเป็นตัวให้ดูเลยนะครับ MORE นะครับ ผมกดเข้าไปตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ เป็นการสเต็กเหรียญนะครับ ถ้า สะกดไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะไป หาตัว AXS นะครับ จริงๆมันแล้วมันมีหลายตัวให้เราฝากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 18% ใช่ไหม 18% ต่อปีนะครับ ตัวนี้ 10% ต่อปี ระยะ เวลาในการฝากก็ 30 วันนะครับ ตัวนี้ 90 วัน 25% เนี่ย นี่นะครับ มันดีกว่าฝากธนาคารเยอะเลยนะครับ ก็บางตัวก็ให้เยอะ บางตัวก็ให้น้อยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ตัวที่ผมจะมาฝาก อันนี้ก็ถ้า 60 วัน 123 นะครับ 90 วัน 131 นะครับ แต่ว่ามันหมดแล้วนะครับ มันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝากตัวที่มันเหลือนะครับ เป็น 30 วันนะครับ 115% ต่อปีนะครับ เริ่มสเต็กเลยนะครับ ผมจะฝาก อันนี้ที่ผมฝากมันเป็นดอกเบี้ยที่ผมได้นะครับ จากตัว 1.5 เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมได้มา 0.102852 นะครับ ผมได้เป็นดอกเบี้ย ผมก็จะเอาดอกเบี้ยมาฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ เราได้ดอกเบี้ยมาเราก็ให้ดอกเบี้ยมาทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดยอมรับเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันไปนะครับ โอเค ยืนยันการล็อกแล้วนะครับ ผมล็อกไว้ 30 วันนะครับ ไปที่ wallet ตอนนี้เหรียญของผมอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงครับ ตรงนี้เลย 0.1 เหรียญนะครับ ก็ 15% 115% ต่อปีนะครับ ตัวนี้เลย จริงๆผมก็ล็อกไว้หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเหรียญดอทนะครับ ผมซื้อไว้ 1 เหรียญกว่าๆนะครับ ผมก็เอามาล็อกไว้เลย ผมระยะเวลาในการล็อกก็ 5 วันนะครับ ล็อกไว้แค่ 5 วัน ผมได้ดอกเบี้ย 41% ต่อปีนะครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายดอกมาให้ทุกวันทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็ล็อกไปแล้ว 4 วันนะครับ เหลืออีกวันหนึ่งนี่นะครับ เหลืออีกวันหนึ่งผมก็จะได้เหรียญตัวเนี้ยเอาออกมาเทรดขายได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะล็อกต่อนะครับ ผมจะไม่เอาออกมาขาย ก็อย่าง ADA ที่ผมล็อกไว้คือผมติดดอยนะครับ ผมเข้าซื้อตอนที่ 70 บาทนะครับ 70 บาท ผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้น 75 บาท และผมก็จะขายนะครับ ผมไม่คิดว่าจะได้ถือนาน แต่พอผมเข้าซื้อ ผมนึกว่ามันลง มันขาลงแล้วมันจะเด้งขึ้นนะครับ กดเข้าซื้อปุ๊บ มันเกินแนวตั้งรับนะครับ มันลงไปอีก ลงมาประมาณ 65 แล้วนะครับ 65 บาทนะครับ ตอนนี้ ผมก็เลยเอามาล็อกไว้เลยนะครับ ก็ได้ดอกเบี้ย 7.79% นะครับ ต่อปี ตอนนี้ผมล็อกไว้ 60 วันนะครับ อย่าง TRX นะครับ ผมซื้อไว้ ตัวนี้ผมไม่ได้ติดดอยนะครับ ผมซื้อไว้ตอนที่มันลงประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ผมซื้อตอน 2 บาทกว่าๆนะครับ ผมไล่ซื้อตั้งแต่ 3 บาท 10 สตางค์นะครับ ตอนนั้นผมซื้อไว้ 10 เหรียญเป็นการลองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 1 วันมันก็ลงมา 3 บาท ผมก็ตั้งซื้อไว้อีก แล้วก็ 2 บาท 80 กว่าๆนี่แหละครับ 2 บาท 80 กว่าสตางค์ผมก็ตั้งซื้อไว้ น่าจะหมดไปเกือบๆแสนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่หลายพันอยู่นะครับ หลายพันเหมือนกัน ผมล็อกไว้ 3,900 เหรียญนะครับ อันนี้ 390 เหรียญ ตอนนี้ 184 เหรียญ อันนี้ 5,200 เหรียญนะครับ ผมซื้อไว้เยอะอยู่นะครับ ก็อย่าง USDT ตัวนี้ผมก็ล็อกไว้ ผมเอาดอกเบี้ยที่ผมได้นะครับ จากการล็อกไว้ครั้งที่แล้ว ผมก็เอามาล็อกไว้อีกนะครับ เอาดอกเบี้ยมาทำเงินอีกต่อหนึ่งนะครับ 2 เหรียญได้ดอกเบี้ย 4.79% ต่อปีนะครับ อย่าง BNB ตอนนี้มันพุ่งไปที่ 18,000 บาทแล้วนะครับ อันนี้ผมได้มาจากผมเอาเหรียญไปล็อกในพูลนะครับ แล้วเขาจ่ายเป็นดอกเบี้ยมา ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมได้มา 0.03 ตัวนะครับ 0.03 ตัว แล้วก็ 25742 ตัวนี้ผมก็เอามาล็อกไว้เหมือนกันนะครับ เอาดอกเบี้ยมาทำดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็มีหลายตัวให้เราเลือกเล่นนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นแอป Binance นะครับ ใช้เทรดได้ แล้วก็ใช้ฝากกินดอกเบี้ยก็ได้นะครับ ตอนนี้เหรียญก็ค่อนข้างพุ่งหลายตัวเลยนะครับ อย่างเหรียญ AXS ตอนนี้ติดลบอยู่ 1% นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อ้าว ไม่ใช่สิ อ้าว ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ 4,600 นะครับ ผมตั้งซื้อเข้ามา 3,900 ตอนนี้ผมได้กำไรแล้วประมาณ 700 ต่อเหรียญนะครับ แล้วผมก็ได้ดอกเบี้ยเข้ามาอีก ผมก็เอาไปฝากอีกก็คือดอกเบี้ย 2 เด้งเลยนะครับ ตอนนี้ผมซื้อไว้ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาโชว์เลยแล้วกัน ผมมีไม่เยอะนะครับ ผมทุนน้อย ตอนนี้ผมซื้อตัวชิบะเอาไว้นะครับ 1,100,000 เหรียญ แต่ว่าโดนหักค่าธรรมเนียมไปนะครับ เหลือ 999,999 นะครับ ก็มีเหรียญวินนะครับ ตัวนี้ผมติดดอยอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเหรียญซันนะครับ เหรียญซันนี้ผมน่าจะได้กำไรแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ขาย ผมขอถือไว้ก่อนนะครับ ผมตั้งซื้อไว้ 500 เหรียญนะครับ แต่ว่าผมได้มา 499.5 เหรียญนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญดอทนะครับดอทอันนี้ผมฝากกินดอกเบี้ยไว้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมได้ดอกเบี้ยมา 8 บาทนะครับ 8 บาทโดยประมาณ แล้วผมก็จะเอากลับไปฝากอีกรอบนึง แล้วก็มีเหรียญโซนะครับ ตัวนี้ก็ราคาพุ่งไปแล้วนะครับ พุ่งไปแล้ว แต่ผมยังไม่ขายนะครับ ผมขอถือยาวๆ ตัวเหรียญโซผมก็เอามาฝากไว้เหมือนกันนะครับ ฝากไว้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ที่เห็นเป็นดอกเบี้ยของเขานะครับ แล้วก็มีเหรียญเค้ก เหรียญเค้กก็ตัวนี้ที่เห็นก็เป็นดอกเบี้ยเขาเหมือนกันนะครับ ADA เนี่ยพวกนี้ที่ทุกคนเห็นคือดอกเบี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแถวล่างๆลงมานี้ครับ อันนี้คือดอกเบี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เป็นแนวทางนะครับ ก็ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนต้องมาลงทุนนะครับ แต่ว่าคือเอามาเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าใครหาที่เก็บเงินนะครับ มีเงินเยอะๆ ไม่รู้จะเอาไปเก็บที่ไหน ธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยน้อย แล้วก็ไม่รับประกันเงินเราด้วยนะครับ ล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่ารับประกันแค่1 ล้านบาทต่อ1บัญชีนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาเทรดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเทรดได้กำไรหรือเปล่านะครับ ก็เหรียญโซตอนนี้ 231 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ คืออยู่ที่ 7,731 บาท ผมเข้าตอนที่ประมาณ 190 นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเต็มเหรียญนะครับ ผมมีทุนน้อย ผมซื้อแค่ 0.1 กว่าๆนะครับ ก็เอามาฝากกำไร เอาดอกเบี้ยนะครับ เก็งกำไรระยะยาว เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พูดมากนะครับ พูดมาก มีหลายคนแซวว่าผมพูดมาก เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราไม่ได้เจอกันนาน เดี๋ยวผมจะพยายามหาอะไรใหม่ๆมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ